ยังคงเป็นสถานการณ์ที่ร้อนระอุในตะวันออกกลางนะครับ โดยอิสราเอลนั้นเดินหน้าโจมตีกรุงเบรุตของเลบานอนต่อไปใช่ไหมครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับเป็นเรื่องราวที่เราก็ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับและล่าสุดข้อมูลวันพฤหัสบดีครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเลบานอนเปิดเผยว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 6 คนและบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า 7 คนครับ ขณะเดียวกันทางกองทัพอิสราเอลก็ยืนยันการเดินหน้าปฏิบัติการที่พุ่งเป้าไปยังเมืองหลวงของเลบานอนต่อไปครับเพื่อกำจัดกลุ่มติดอาวุธเฮสบอลลาพร้อมๆกับร้องขอให้ประชาชนชาวเลบานอนในพื้นที่กว่า 60 เมืองทางตอนใต้ของประเทศให้อพยพออกจากบ้านเรือนทันที อิสราเอลรายงานว่าในวันพฤหัสบดีกองทัพได้ทำการโจมตีทางอากาศเข้าใส่เป้าหมายของกลุ่มเฮสบอลลาราว 200 จุดทั่วเลบานอนรวมถึงอาคารแห่งหนึ่งในเมืองบินจาเบลทางตอนใต้ของเลบานอนที่กลุ่มติดอาวุธนี้ใช้เป็นที่เก็บอาวุธและได้สังหารนักรบของกลุ่มราว 15 คน และเมื่อวันพุธอิสราเอลประกาศว่ามีทหาร 8 นายถูกสังหารในการต่อสู้กับเฮสบอลลาหลังเริ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินแบบจำกัดเข้าไปในเลบานอนได้เพียง 1 วัน ในประเด็นความรุนแรงที่ดำเนินต่อเนื่องในเลบานอนนี้นะครับจีนีน เฮนนิส พลัสชาร์ดผู้ประสานงานพิเศษในเลบานอนขององค์การสหประชาชาติโพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์ม X ว่าเป็นอีกคืนที่นอนไม่ได้กันในเบรุตและคอยนับเสียงระเบิดที่เขย่าเมืองไม่มีเสียงไซเรนเตือนไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปมีแต่ความไม่แน่นอนรออยู่ข้างหน้าความวิตกกังวลและความกลัวมีอยู่ทั่วไปทุกหนแห่ง คู่ขนานกันไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่มหานครนิวยอร์กคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเปิดประชุมนัดฉุกเฉินเมื่อวันพุธเพื่อหารือประเด็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่ลงอย่างต่อเนื่องในตะวันออกกลาง เลขาธิการใหญ่ขององค์การสหประชาชาติหรือว่า UN ครับอันโตนิโอ กูเทเรสกล่าวต่อที่ประชุมว่าไฟที่ลุกโหมกระหน่ำในตะวันออกกลางนั้นกำลังกลายมาเป็นเพลิงนรกอย่างรวดเร็วพร้อมย้ำคำเรียกร้องให้มีการหยุดยิงในกาซาทันทีรวมทั้งมีการปล่อยตัวประกันทั้งหมดและหยุดยิงในเลบานอน นอกจากนั้น UN ยังได้ส่งเจ้าหน้าที่รักษาสันติภาพเกือบ 10,000 คนไปยังพื้นที่ภาคใต้ของเลบานอนเพื่อสังเกตการสถานการณ์บริเวณชายแดนที่ติดกับอิสราเอลแล้วและกูเทเรสกล่าวว่าทั้งหมดจะประจำอยู่ในพื้นที่ต่อไปแม้อิสราเอลจะขอย้ายเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวไปอยู่ที่จุดอื่นก็ตาม ทางคณะผู้แทนของเลบานอนประจำ UN กล่าวว่าคำกล่าวอ้างของอิสราเอลที่ว่าการโจมตีกองทัพของตนการโจมตีของกองทัพอิสราเอลเข้าไปในเลบานอนนั้นเป็นไปอย่างจำกัดเป็นความเท็จ สมาชิกคณะมนตรีได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับกรณีที่อิหร่านยิงขีปนาวุธถล่มอิสราเอลและการที่อิสราเอลส่งทหารเข้าไปในภาคใต้ของเลบานอนเมื่อวันอังคารพร้อมเตือนว่าจะไม่มีผู้ใดยอมให้สถานการณ์ยกระดับไปมากกว่าที่เป็นอยู่ ทางคณะผู้แทนอิสราเอลประจำ UN ครับออกมาปฏิเสธเสียงเรียกร้องของคณะมนตรีเรื่องการให้ลดระดับความตึงเครียดของสถานการณ์ โดยอ้างว่าการทำเช่นนั้นมีแต่จะทำให้อิหร่านฮึกเหิมขึ้น ทางด้านลินดาโทมัสกรีนฟิลด์ทูตสหรัฐกล่าวว่าการโจมตีโดยอิหร่านนั้นไม่ได้เป็นการป้องกันตัวเองแต่อย่างใดและเรียกร้องให้สมาชิกคณะมนตรีดำเนินมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจต่อกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหรือว่า IRGC อันทรงอำนาจของกรุงเตหะรานสำหรับการสนับสนุนการก่อการร้าย โทมัสกรีนฟิลด์กล่าวด้วยว่าดิฉันก็พูดชัดเจนว่ารัฐบาลอิหร่านจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนและกล่าวว่าเราขอเตือนอิหร่านรวมทั้งบรรดาตัวแทนทั้งหลายว่าอย่าคิดทำการใดๆต่อสหรัฐหรือต่ออิสราเอลอีกต่อไปครับคุณรัตพล